ชวบมาอีกแล้วครับ รีวิวของกับไมโครโฟน รูปแบบคอนเดนเซอร์นะครับผมที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือแล็ปท็อปก็ได้ แล้วก็ใช้กับโทรศัพท์มือถือ ที่มีช่องเสียบ ยู เอส บี-C ก็ดี RØDE เอ็น ที ยู เอส บี Mini นี่คือกล่องของเขานะครับผม รอบด้านกันเลยประมาณนี้จ้า
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมซิติโชนะครับ นี่ตัวจริงมาแล้วนะครับ ก็แกะออกมาใช้ได้ประมาณพักใหญ่แล้วล่ะครับ กับเจ้าตัวนี้กับ RØDE เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับ ผมใช้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ แต่ก็เคยลองนำมาต่อกับ iPhone แล้วก็ Android บ้างนะครับ ก็เอ่ออุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องก็มีเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็คือผมก็ยังไม่เคยใช้ครับตัวนี้เนาะ ก็เขาบอกเอาไปต่อกับขาตั้ง ขาตั้งไมค์เออผมก็ไม่ได้ใช้นะแบบนี้ก็คือตัวนี้จริงๆมันแบ่งออกเป็นในในกล่องก็มีตัวนี้ให้อ่าเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกก่อนก็แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C ข้างหนึ่งเป็น C ต่อเข้ากับด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกที แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A นะครับอ่ะก็ ตัวนี้ ตัว ไมโครโฟน RØDE นะครับเนี่ยนี้ยี่ห้อ RØDE อ่าจากทางออสเตรเลียเนาะแต่ก็มีจำหน่ายในเมืองไทยค่อนข้างเยอะแล้ว เอ็น ที ยู เอส บี แต่ตัวนี้เป็นรุ่นมินิอ่ารุ่นเล็กลงมา ก็ถอดออกมา อ้าว เออหลุดออกจากกันเลย คือเขาเป็น ลูกเหล็ก ไม่ใช่ครับ แม่เหล็กนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น เป็นฐานข้างล่างก็อ่ามียาง ก็คือถ้าเราวางกับพื้นก็จะติดหนึบเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ยางนะครับ แล้วก็มี ตัวโลโก้ RØDE อยู่ตรงนี้นะครับ เอ็น ที ยู เอส บี Mini แล้วก็ตรงนี้ก็อ่าเป็นที่สำหรับเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราสามารถวางตรงนี้ลงไปได้นะครับผมก็คือเวลาวางปุ๊บมันก็จะลงไปพอดีเลยเงี้ยแล้วเราก็สามารถหมุนซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่เราได้ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวตัวตรงนี้ครับเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนขารูปตัว U ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้ว ตัวไมโครโฟนเนี่ยสามารถหมุนเป็นตีลังกาเป็นสามร้อยหกสิบองศาอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจับออกแล้วกันแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยคือหมุนจะหมุนไปหมุนกลับตัวไมโครโฟนเนี่ยอ่าขออนุญาตกดแก๊กไปแล้ว ก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแต่ว่าก็ค่อนข้างแข็งเนาะอ่าโอเคต่อต่อมาเดี๋ยววางลงกลับคืน ตัวนี้ก็คือเมื่อกี้อุปกรณ์ตัวเมื่อกี้ อ่าก็จะมีจุกยางแล้วก็น็อตเนาะก็มาคงมาเสียบตรงนี้แล้วไปต่อกับขาขายึดไมค์ที่เป็นแบบคุณจะตั้งให้มันเป็นแนวไหนเป็นขาที่หนีบโต๊ะหรือจะเป็นอื่นๆก็ไปใช้ร่วมได้แต่ถ้าคุณไม่มีขาคุณก็ใช้ขาที่เขาแถมมาให้เนี่ยวางอยู่บนโต๊ะใช้งานได้เลยทันทีเนี่ยน้ำหนักก็ ผมว่ามีครึ่งโลได้นะก็ถือว่าวัสดุทำออกมาดูดีตัวรูปทรงไมค์ต้องอธิบายนิดนึงก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อกล่องดินสอเลยไหมเนี่ยเออรูปร่างลักษณะก็ เออเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเออสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยกแนวสูง ความหนาของไมโครโฟนนี่หนาประมาณนิ้วครึ่งได้นะอ่าก็ตัวรับตัวรับเนี่ยตัวนี้รับแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับรับด้านหน้าด้านเดียวแต่ผมลองเอ่อพูดผ่านด้านบนตรงนี้ที่เป็นรูปแบบของยางแล้วมีโลโก้ RODE นะครับเพื่อนๆ ก็เสียงก็ออกมาในรูปแบบของใสๆเดี๋ยวค่อยไปลองดูกันด้านหน้าจะมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวก็คือตรงนี้ อ่ากดปุ๊บอ่าก็คือเอ่อปุ่มนี้เอาไว้ใช้สำหรับ ฟังหรือไม่ฟังนะครับว่าอยากให้มีเสียงที่เราสะท้อนออกมาจากคือด้านหลังเนี่ยเราจะมีรูอยู่สองรูคือรูอ่า ยู เอส บี Type C อ่าอันนี้ก็คือต่อไว้ต่อต่อสายที่เมื่อกี้ต่อสายแล้วไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป พี ซี หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง หูฟัง สามจุดห้า เอาไว้มอนิเตอร์เสียงนะครับคือถ้าคุณเสียบปุ๊บ อุปกรณ์ ยู เอส บี Type C เข้าไปกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็จะทำให้เจ้าตัวนี้เป็นเหมือน sound card ตัวหนึ่งไปเลยนะครับผมก็ใช้ตัวนี้เป็น sound card ไปเลยแล้วคุณก็มาเสียบหูฟังที่ตรงนี้แต่เวลาคุณพูดเนี่ย ค่าโหมดค่าปกติเนี่ยคุณก็จะได้ยินเสียงตัวเองย้อนกลับมาก็คือมอนิเตอร์เท่ากับปุ่มเนี้ยคือ monitor on กับ monitor off ครับผมคือกดทีนึงปุ๊บเขาก็จะได้ยินเสียงมอนิเตอร์ตัวเองอ่าพูดไปด้วยฟังเสียงตัวเองไปด้วยดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงก็กดอีกทีปุ๊บเนี่ยก็อ่าก็ monitor off แล้วจะเพิ่มลดเบาเสียงตัวปุ่มเนี่ยเห็นไหมมีโค้งๆด้านล่างก็ใช้หมุนเอาครับเพิ่มลดเสียงโดยการเลื่อนหมุนเอาได้นะครับผมเป็น volume นั่นเองก็คือเป็นปุ่มเดียวกันทั้งกดได้ด้วยทั้ง monitor on monitor off กดดังแก๊กๆแล้วก็หมุนหมุนเพิ่มลด volume ตรงนี้อ่ะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้สาย เอ่อสายไปไหนแล้วเพื่อนๆครับสายหล่นเหรอ อ่ะ โอเคเดี๋ยวสายสายสายก็ค่อนข้างยาวอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ สายติดอะไรออกติดอยู่ทางด้านไหนเนี่ย อ่ะ โอเคสายมาแล้วสายตัวนี้เมื่อเสียบเข้าไปแล้ว ผมเองก็ต้องบอกว่าผม ดูเอ่อเสียบก็ตัวนะครับตรงนี้ ยู เอส บี Type C ก็จะเสียบด้านไหนก็ได้มันมีค่าเท่ากันนะครับเพราะ Type C เสียบได้ทั้งสองฝั่งพอเสียบไปแล้วปุ๊บ เอ่อก็จะมีไฟสถานะขึ้นนะครับเพื่อนๆที่มองเห็นก็คงจะเห็น คือพอกดตรงนี้ทีนึงก็ Monitor on กับ Monitor off เนี่ยก็สถานะไฟก็คงจะคนละสีกันเพื่อนๆก็คงจะเห็นกันอยู่แต่เดี๋ยวอ่ะรีวิวประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดไปเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อให้คุณฟังเสียงว่าถ้ามาจากมุมด้านหน้าด้านหน้าคือตรงนี้นะครับด้านหน้าคือด้านหน้าตรงนี้มุมด้านบนแล้วก็มุมข้างๆซ้ายข้างขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเสียงจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันกับ RODE NT USB Mini Mic Condenser สำหรับในส่วนของคนที่จะอัดพอดแคสต์หรือก็ทำในส่วนของวิดีโอคลิปก็ได้นะครับ
ครับผมกลับมาในส่วนของตรงนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ได้เสียบเข้ากับในส่วนของระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด นะครับ เรียบร้อยแล้ว เสียบผ่านช่อง ยู เอส บี Type A ปกตินะครับ อันนี้คือเสียงที่ได้จากด้านหน้าของ RØDE NT USB Mini ห่างจากผมประมาณสัก สิบ เซนติเมตรนะครับผมด้านหน้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจับแล้วก็ห่างเท่าเดิม แล้วก็พูดจากตอนนี้ด้านบนนะครับ อันนี้ด้านบนเสียงเป็นยังไงบ้าง ผมพูดความแรงความดังเท่าๆเดิมนะครับ จาก RØDE NT USB Mini นะครับ แล้วก็ผมจะขออนุญาตหมุนไปด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ เสียงที่พูดจากด้านหลังของตัว RØDE NT USB Mini นะครับ อันนี้พูดทางด้านขวาของ RØDE นะครับ อันนี้เสียงทางด้านขวา แล้วก็อันนี้กลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่คือด้านซ้ายของ RØDE NT USB Mini อ่ะ พูดด้านหลังอีกทีหนึ่งครับว่าเสียงเข้าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมไม่ได้ฟังเสียงมอนิเตอร์นะครับ ก็จะไม่ได้เสียงตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ในตัวที่อัดไว้จาก โอ บี เอส ด้วยเช่นกัน อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตที่จะลองกดปุ่มนะครับ ว่าเวลาคุณสลับกดปุ่มมอนิเตอร์เนี่ย เสียงมันจะเข้าไปไหมนะครับ อ่ะ อันเนี้ยผมว่าอันนี้คือจุดสังเกตอันนึงเลยคือเสียงน่าจะเข้าเนาะ เนี่ย อันนี้คือกดปุ่มว่า monitor on monitor off แต่ตอนหมุน volume เนี่ย เนี่ย ตอนนี้หมุนจะไม่มีเสียงใดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ อ่า ไมโครโฟนวางอยู่ด้านหน้าของคีย์บอร์ด เท่ากับคีย์บอร์ดอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ อ่า เนี่ย อ่า อันนี้ผมพิมพ์ อ่า สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย อันนี้คือเสียงจากด้านหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเอา RØDE มาไว้ อ่า คือเอาคีย์บอร์ดมาไว้ไว้อยู่ทางด้านหน้านะครับ ตอนนี้เสียงของผมก็จะห่างไปประมาณสักเกือบ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ และคีย์บอร์ดก็อยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวพิมพ์คำเดิมนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ้าว โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนๆอาจจะได้ยินแต่เสียงคีย์บอร์ดนะครับ นี่ก็เป็นคุณภาพเสียงของ RØDE NT USB Mini อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะครับ เอามาวาง โดยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ขนาดความห่างประมาณสัก สิบ เซนติเมตร ตรงนี้นะครับ ในการบันทึก แล้วจะบันทึก อ่า เขาเรียกว่า อ่า จากทางหน้าตรงโดยส่วนใหญ่ นี่ก็ลองฟังกันดูครับ กับคุณภาพเสียงจาก RØDE NT USB Mini นะครับ ก็ใช้ในการทำสื่อบางสื่อ บางตัวผมก็ใช้ Samson อ่าแล้วก็บางตัวก็ใช้หูฟัง อ่า EarPods ของ iPhone เองโดยตรง หรือถ้าเป็น Android เนี่ยก็เป็นไมโครโฟนจาก Pixel โดยตรงเลย ก็มีหลากหลากหลายอุปกรณ์ในการบันทึกเสียงนะครับ นี่ก็ถ้าอยู่ที่บ้านตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำสื่อนะครับสำหรับถ้าเป็นการอัดจากบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ลองเลือกนำไปใช้งานกันดู ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้ แต่ว่าต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับด้วยนะครับผมก็คุณต้องไปหาสายเองเพิ่มนะครับ ที่เป็น USB Type C to C นะครับ แล้วก็จะต่อเข้าสู่ iPad หรือจะต่อเข้าสู่ในส่วนของสมาร์ทโฟนของอย่างผมมี USB to Camera Adapter ก็ต่อเข้ากับ iPhone ด้วยสายเดิมนี้ได้เลยทันทีนะครับ ก็ลองเลือกใช้งานกันดูครับ ตัวนี้ ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้รีวิวให้ดีต้องมีราคา เออตอนนั้นได้มาก็ต้องบอกว่า สี่พัน มีทอนนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไมค์ของ RØDE เป็นไมค์คุณภาพ ผมก็อยากจะลองใช้สักหนึ่งตัว เพราะผมมีไมค์ที่เป็นไมค์ปกติทั่วไปตัวละร้อยกว่าบาท จนกระทั่งไมค์ Samson ที่เพื่อนๆ ฟังผมรับสายบริการหมอคอมอยู่เป็นประจำ ตัวนั้นก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทพันปลายๆ และตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาต้องบอกว่าก็ก็ทุบกระปุกเพื่ออยากลองมาใช้งานสักหนึ่งตัว แต่ก็ยังมีตัวที่สูงกว่านี้ที่อยากได้อีก แต่ก็ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆ เพื่อหาซื้อมารีวิวกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกับในส่วนของเสียงผมเสียงผมเองยังมีอาการเป็นขึ้นจมูกเล็กน้อยก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกกันด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับการรีวิว นี่คือเสียงจาก RØDE NT USB Mini กับผม นายหมอคอมสิทธิโชคจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสกันนะครับ ฝากติดตามทุกๆช่องทางกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมแบ่งปันกดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ กดกระดิ่งตีละครัง บอกกับเพื่อนๆว่ามีสื่อดีๆอย่างนี้ แล้วก็ใครมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจทำรีวิวแล้วอย่าลืมส่งมาแบ่งปันขึ้นในสายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแอปพลิเคชัน Tap to Read ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม